หมูสามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะคุณแม่ขาตามคำเรียกร้องเลยค่ะสำหรับการรีวิวการ์ดในตำนานแบบนี้ค่ะ การ์ดกล่องน้ำเงินกับปากกาพูดได้นะคะ ของเรานะคะทุกแผ่นสามารถใช้ร่วมกับปากกาพูดได้ได้นะคะ แม่วันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเล่นให้ดูนะอันดับแรกนะแม่จิ้มตรงนี้ก่อนนะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Let's start.
หลังจากนั้นจิ้มไปที่การ์ดนะคะ
Rabbit.
เขาจะออกเสียงมีเสียงสัตว์ร้องแบบนี้ด้วยนะคะ
Buffalo.
สำเนียงนี่คือเป็น native
Turkey.
มากๆเลยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้
Horse.
ทุกหมวดเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเปลี่ยนหมวดให้ดูนะคะหมวดสัตว์นี่ค่ะกิ้งกรังกิ้งกรังไปเรียบร้อยต่อไปค่ะ
Cow.
ดูที่หมวดผักแบบนี้ค่ะหมวดอาหารนะคะ
Grilled fish.
แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ สวยมากค่ะ
Soup.
และใช้ร่วมกันได้นะ ทุกหมวดนะคะ
Spaghetti.
ได้ภาษาภาษานี่คือสำเนียงที่เป็น native speaker เลยนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ
Onion.
แม่ดูโอ้โห
Coriander.
ผักชีนี่เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะ
Pea.
แนะนำเลยค่ะสำหรับปากกาพูดได้คู่กับตัวการ์ดกล่องน้ำเงินนะคะ